สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีอยู่ที่บ้านนะคะ พี่ตีมีความคิดอยากจะปลูกผักใส่กระถางไว้นานแล้วอะค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่นะคะช่วงนี้คุณแม่นะคะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะพี่ตีก็เลยต้องอยู่ที่บ้านตลอดเลยนะคะ ออกไปไหนไกลไม่ได้นะคะ ก็ใช้เวลาว่างช่วงนี้นะคะ แบ่งเวลามา จัดเตรียมนะคะ กระถางนะคะ เป็นกระถางขนาด 10 นิ้วค่ะ มีทั้งหมด 8 กระถางนะคะ ซึ่งต้นกล้าต้นนี้นะคะ ที่พี่ตีได้มาเป็นต้นกระหล่ำนะคะ พี่ตีตั้งใจอยากจะทดลองปลูกไว้บริเวณบ้านอยู่พอดีเลยนะคะ ก็เมื่อวานนะคะพี่ตีได้ไปเดินที่ตลาดนะคะ เขามีจำหน่ายต้นกล้านะคะ ราคาต้นละ 2 บาทนะคะ ก็ดูรากแล้วเขามีความสมบูรณ์ดีค่ะ พี่ตีก็เลย นำมาทดลองปลูกนะคะ ใส่กระถาง ในบริเวณบ้านนะคะ ดินที่พี่ตีมาทดลองปลูก ต้นกระหล่ำนี้นะคะพี่ตีใช้ดินที่อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ ซึ่งเมื่อน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการทับถมพวกเศษไม้นะคะ ใบไม้นะคะ ก็ทำการโกยๆนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในกระถางนะคะ ลักษณะดินเนี่ยไม่ใช่ดินเหนียวอย่างเดียวนะคะ จะมีพวกกิ่งไม้เศษใบไม้นะคะ สะสมทับถมกันอยู่นะคะ ดินก็ทำให้มีลักษณะร่วนซุยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นธาตุอาหารที่ดีมากๆสำหรับผักที่พี่ตีมาทดลองปลูกใส่กระถางนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนการปลูกเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ก็ก่อนที่จะนำดินที่พี่ตีโกยมาเนี่ยพี่ตีก็ใช้กาบมะพร้าวรองก้นกระถางก่อนนะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็นำดินนะคะที่โกย มาจากใต้ต้นไม้นะคะ มาใส่ในกระถางไว้ได้เลยนะคะ ใช้ฟางนะคะในการปกคลุมด้วยนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้คือสามารถโดนแดดเต็มๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงตอนเช้าถึงตอนกลางวันนะคะ แดดจะส่องถึงนะคะ แต่ว่าสังเกตค่ะพี่ตีแถวบ้านพี่ตีเนี่ยจะมีไก่นะคะ เยอะเลยนะคะ ก็ใช้ตะข่ายนะคะ ล้อมรอบไว้ด้วยนะคะ หลังจากที่ใช้ฟางคลุมด้านบนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ตีก็จะรดด้วยน้ำเปล่านะคะ แต่ก่อนที่จะรดด้วยน้ำเปล่านะพี่ตีก็จะใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนค่ะ ใช้ประมาณ 2 ฝานะคะ มาผสมนะคะ แล้วก็รดราดกระถางละ 1 ขันนะคะ สังเกตคือความชื้นเนี่ยพี่ตีจะไม่ให้ชื้นเยอะเนาะ ก็ถือว่าเป็นการทดลองปลูกกระหล่ำครั้งแรกของพี่ตีด้วยนะคะ ไว้พี่ตีจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นอกจากจะปลูกกระหล่ำแล้วนะคะ พี่ตีก็ได้ต้นคะน้าแคลด้วยนะคะ เป็นคะน้าแคลใบหยิกนะคะ ไดโนแคลนะคะ ไดโนแคลม่วงนะคะ ไว้พี่ตีจะอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ